เจ็ดคำศัพท์ในภาษาสวีเดนที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า går คนสวีเดนพูดบ่อยๆ มาดูกันเลยค่ะ Gå vilse อันนี้แปลว่าเดินหลงทางนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ Går igenom อันนี้แปลว่าเดินผ่านหรือเดินทะลุ ใช้กับการเดินทะลุสวนเดินผ่านสวนได้นะคะ Gå sönder อันนี้ใช้กับพวกเครื่องจักรจักรยานถ้ามีการแตกหักพังใช้ได้เลยค่ะ Går inte อันนี้เช่นเราใช้ห้ามคนว่าแกห้ามทำอย่างนี้นะ แกอย่าทำอย่างนี้กับฉันนะนะคะ ต่อไปค่ะ Går vidare อันนี้คล้ายๆเหมือนคำว่า move on เลยค่ะ ไปต่อไปข้างหน้านะคะทำต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ Går över อันนี้ใช้เช่นการเดินข้ามเดินผ่านใช้กับข้ามสะพานข้ามถนนใช้ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ Går i sömnen อันนี้แปลว่าการเดินละเมอนะคะ ซึ่งเคยมีคลิปไปแล้วนะคะ คำนี้แถมค่ะ Gå i pension แปลว่าการเข้าสู่วัยเกษียณออกเสียงว่าพังคูนนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะ แล้วครูจะได้ทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ